สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะคะวันนี้มาพบกับคุณอาร์ตอีกไม่ใช่ครับมังกรพิกเซลอีกแล้วนะคะวันนี้ผมกลับมาใน Free Fire นะคะที่ผมไม่ลง Free Fire นานเลยนะครับเกือบประมาณ1 ปีเลยนะครับเพราะเมื่อตอนนั้นนะครับรหัสผมโดนแฮ็กนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็กลับมาฟาร์ม Free Fire ใหม่ครับดูสิครับ นี่ผม rank Platinum แล้วที่รู้นั่นก็คือทุกคน ผมมีอะไรให้ดู คู่หูผมมีหมดแล้วตัวละอะไรพวกนี้ผมมีหมดแล้ว ตัวละครทุกตัวผมมีหมดแล้วนะคะยกเว้นไอตัว พุดดิ้ง ผมมีทุกตัวแล้ว เยติก็มีแล้วตัวนี้ก็มีแล้วส่วนใหญ่ผมเอาฉลามไปนะ แถมตัว ละครผมก็มีครบ
I'm the undying flame.
แล้วนะ มีครบหมดแล้วนะคะ ทุกตัวเลย ส่วน skill ก็
I'm the undying flame.
skill ก็ไม่ค่อยมีนะครับไม่ชอบ skill ผมมีแค่2 skill ก็คือเป็น skill ไกลๆนั่นแหละ อ่ะงั้นไปเล่นกันเลยนะครับว่าจะตึงแค่ไหน นะครับทุกคน รอแป๊บหนึ่งมา cooldown อยู่ผมมีเพื่อนชื่อมือปืน ชื่อเกียร์มาสอน
Oh, a new place to unleash my passion.
ลอยน้ำตาคอยเอา เป็นบลาเป็นเป็นเป็น แต่ตอนนี้ผม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เป็นบลาเป็นเป็น
Watch this burning meteoroid tear the universe apart!
ไป ที่สิวัตเจอาร์ พอเข้าไปตัว ไม่บ้าง ผมลองตรงนี้แหละครับเห็นในยูทูบเขาบอกว่ามีของเยอะนะครับทุกคน ใครที่ติดตามผมอยู่แล้วนะครับตามมาดูอีก3คลิปได้นะครับ แล้วผมมีอีกเพลงหนึ่งนะครับนอกจากเพลง Free Fire ก่อนนอนแล้ว นะครับ นอกจากเพลงนั้นก็มีอีกเพลงหนึ่งนั่นก็คือเพลงเทศมนตรีนะคะ แต่ผมจะเล่นเกมอยู่นะแต่ผมไม่ใช่ผมตอนแรกผมจะพูดว่าสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำเพลงแล้วผมก็จะพูดว่า สวัสดีครับเทศมนตรีเทศมนตรีอะไรพวกนี้ผมจะร้องแบบนั้นไปฟังกันได้นะครับ สนุกอยู่นะครับผมร้องจนผมสุดเพลงแล้ว ส่วนตัวละครผมก็ไม่ได้ตึงมากนะครับ ก็ไม่ได้ตึงอะไรมากนะครับเอาจริงแล้วก็ไม่ได้ตึงนะครับโคคือแบบโคตรไก่อะ ไก่แบบไหนรู้ไหมไก่ปักปักอะ อ้าวแล้วมันอยู่ไหนอะปอปะเนี่ย อ๋ออยู่นู่นหรือเปล่าอ้าวอยู่ไหนวะ จุดไหนวะ ทางไอวอก่อน แล้วเขามีสติ มันอยู่รอบๆเราเหรอ ดูตามแผนที่ได้มากเลยอยู่ในวงบ้าน เห็นชัดเจนแล้วว่าอยู่นี
Double kill.
่ เฮ้ยอยู่ไหนอะ
Triple kill.
กว่าจะฆ่าได้ โอ้ย แล้วก็มีสติน้อง
Quadra kill.
มีสติก็ไม่แพ้มือโปรหรอก จริงๆผมไม่ได้โปรนะอันนี้ จริงๆแล้วค่ะผมโดนแฮ็กไปแล้วนะ แต่ผมเข้ามาให้พ่อผมสมัครใหม่นะครับ แล้วอยู่เข้ามามันก็มีตัวละครเยอะแบบนี้เลย เอาจริงนะเอาจริงผมแค่ฟาร์ม แล้วก็เติม ผมก็เลยมีของเยอะแบบนี้แหละ เฮ้ย AK เอาไปเลย AK สำคัญ นะครับท่านผู้ชม ซูมกล้องไปก่อนมีใครไหม ผมมีพลังคลื่นไฟเหรอ เอ้ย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  อะไรนะ มันยิงมาจากตรงนู้น มันมีคนตั้งไอวอลอย่างนู้นมันไม่ โอ้ยไอ้นี่เก่งนะเนี่ย
Dominating.
อยู่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยแน่มาสู้กันอยู่สองคนตรงนั้น เห็นอยู่ แต่
Unstoppable. Rampage.
นะครับทุกคน ว้าว โอ้ my gosh ผมมันโคตรตึง แล้วสัตว์เลี้ยงผมอยู่ไหนอ่ะ เชื่อว่าผมยังไม่ได้โหลดทรัพยากร ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องสนหรอก เราจะไม่มีสัตว์เลี้ยงแต่เราจะเอาไปอวดเพื่อน ฝีมือก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากนะคะมีกระทะ โอ้ย โอ้ย หุย โอ้ยแบบนี้เลยเหรอ มีสติปัญญาบ้างนะ ไม่เกี่ยวหรอก โอ้ทำไงโวยอีกแล้ว
Killing spree.
ไม่ปลอดภัยแน่อะอยู่ตรงเนี้ยคนเยอะมากเลยอะ ใช่ไหมทุกคน ตรงนี้คนโคตรเยอะอะ โอ้ มีสติปัญญาบ้างนะน้อง พี่ระดับมือโปร สปอร์ตไอรอไอวอลรัวๆเลยเนี่ย
Killing spree.
Killing spree.
พี่ก็ไม่ตึงมากนะครับ น้องๆ พี่ๆ ผมเบียว free fire ใครวะ เขตปลอดภัยลดลงอยู่ ตอนที่ผ่านมาเสียบนาที พอก็ว่าข้าได้ จงจะพอเท่าไร โอ้ยผมไปสีเหมือนเดิมเลยแต่งตัวชุดสีขาวเหมือนเมื่อก่อนเลยอะ
Killing spree.
ใช่ชุดแต่งงานเปล่าทุกคน ชุดนี้ใช่ชุดแต่งงานหรือเปล่าครับทุกคน
Killing spree.
ไปแล้ว ตัวมันของโคตรเยอะ เกลียดศึกแล้ว ไม่รู้นะผมจะได้ไปแข่งที่เชียงใหม่หรือเปล่า เพราะ free fire บอกว่าถ้าใครชนะครบ10 ครั้ง คนนั้นแล้วชนะไปเรื่อยๆ เขาบอกว่าจะได้ไปแข่งที่เชียงใหม่นะครับทุกคน ไปแข่งที่เชียงใหม่ ไม่รู้ผมจะแพ้หรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า เพราะเพื่อนผมคือ จริงแล้วอ่ะอาชีอะ โดนเรียกให้ไป ไอ้นั่นที่เชียงใหม่นะครับ แต่ อาชีเขาไม่ไปเขาไม่รับ เขาจะฟาร์มอยู่ที่บ้านจะดีกว่า เพื่อนผมอะอาชีเขาก็มือโปรเหมือนกันครับ
Killing spree.
เอ็งแอบอยู่หลังต้นไม้ได้เลยเหรอ
Killing spree.
วิ่งสิครับ ผมอาจเป็นคนเดียวที่รอดอีกครั้งนะ เฮ้ย ใช้ปืนอะไรวะน่ะ เก็บสิบเหรอ
Killing spree.
ล้มหมอ เฮ้ยไม่ตาย
Killing spree.
มาเป็นคนเดียวที่รอดนะ คนตอนนี้เหลือ คนสุดท้ายอยู่นี่ ล้ม
Killing spree.
พี่ก็ไม่ได้ตึงนะครับน้องๆพี่ๆ
Face your destiny under the scorch.
เออ อื่นๆว่า มีบัตรนี่จะเปลี่ยนชื่อ โอ้มีอากาศฟรีเซอร์สุดล้ำสุดที่สุดฮอชได้แล้ว เยติด้วยครับ ทุกคนพิมพ์มานะครับตัวไหนดีสุดนะครับในตอนนี้นะครับ ผมไม่รู้นะครับ นักฝึกแพนด้า อันนี้ไม่มีอะไรเลย อันนี้ไม่มีอะไรเลย ฝึกซ้อมโดยใช้น้ำหนัก อ๋อ แต่เขาบอกว่าตัวนี้จะดีนะครับเพราะว่า โต้คลื่น โต้ อะไรไม่รู้ ป้อมปราการแช่แข็งลองสวมใส่ตัวนี้ดีกว่านะ เยติ โอ้เยติแบบนี้มีด้วยเหรอ เยติตุจีน เออ ป๊าป๊า ป๊าป๊าครับ ป๊าคิดว่าตัวไหนเท่แล้วดีที่สุดอะ คิดว่าตัวไหนเท่แล้วดีที่สุดอะ ไอเนี้ย ไอคู่หูนั้นมีหมดแล้วอะยกเว้นไอตัวเนี้ย ยกเว้นไอตัวนี้นะเนี่ยไอตัวสลัมเด้งดึงเนี่ย เนี่ยน่ามีหมดแล้วอะ เนี่ยตัวละครนั้นมีหมดแล้วช่วยเลือกให้หน่อยครับ ตัวละครมีหมดแล้วยกเว้นไอตัวอิมจิ หาดูให้หน่อยครับว่าตัวไหนดีที่สุดและเท่ที่สุด ของแบบสำหรับป๊าป๊าอันไหนเท่ที่สุด อันนี้เยียติและสวมใส่อยู่ ตัวที่สองเป็นนักสืบหมา นี่มังกร นี่หมาป่าครับ นี่นกฮูก ไอฉลาม อันนี้ไอสล็อตโต ตรงนี้เต่า ตรงนี้กระต่าย ตรงนี้เสือ ตรงนี้เป็ด ตรงนี้เอเลี่ยน นี่มังกร นี่ลิงหรือเปล่า ลิงจริงด้วย <coughs> หัวลิงตัวนี้น่าจะเหมาะกับวีคองนะ ไอเป็ดยอดนิยมนกฮูก หมีโลโบ ชิบะจิ้งจอกชิบะ นักสืบแพนด้า
ไม่รู้สิ
มาเดี๋ยวเราเกมแล้วกัน ถ้าเป็น สบาคองไม่เอาตัวนี้นะ ใจบ่ได้โอเค เราไปซื้ออาหาร ร้านค้า ไม่สิ ที่ซื้อร้านค้าอยู่ไหน
I like to be on my own.
อาหาร มีหมดแล้วไม่ต้องห่วง หมด เอากระเป๋า กระเป๋าก็มีแค่นี้นะ โอ้ my god นะครับทุกคน ผ่านมาไกลเลยผมไม่ลืมตัวไปเลยว่าถ่ายคลิปอยู่นะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าตัวไหนดีสุด เดี๋ยวผมขอดูก่อน ทุกคนคิดว่าตัวไหนเท่แล้ว ดูดุดันมากที่สุดนะครับช่วยผมมาบอกหน่อยนะครับ ก็ไม่รู้นะว่าตัวไหนดีสุดนะคะ หรือจะเป็นหมาป่าตัวนี้ เดี๋ยวไวโอจากัว ผมว่าเป็นหมาตัวนี้ดีกว่านะ หมาตัวนี้ไม่เอาดีกว่านะครับ หมาตัวนี้มันดูแปลกๆอะ หมา มันน่าจะไม่เข้ากับไอ้เนี่ย หมาเห ใครบอกว่าตัวไหนหายากที่สุดนะครับ ก็ไม่รู้นะว่าตัวไหนหายากสุด เดี๋ยวหูหมดได้23 วันคืออะไรอ่ะ อ๋อแสดงว่ามัน ให้เราเดี๋ยว อ๋ออีก3 วันโอ้ยอีกตั้ง3 วัน แล้วก็
All this talk about growing up sounds so troublesome. Fire is untouched by
From now on, I'll do.
Agora o bicho vai pegar.
Let's create some more trouble together.
There are no limits.
Another lap completed.
Đêm nay chúng ta có thuộc về nhau không nhỉ?
Let's go.
Boom! I'm explosive!
ไม่ก็ อ๋อไม่นะ เบิร์ดเดย์ ถ้าอะไรอะ แต่เราให้อาหารเราซื้ออาหารให้มันแล้วนะ ชื่อว่ามันจะเสียเงินฟรีๆ ฮะ เดี๋ยวฮิโรคิโอของเรา กลับไปอันนี้ไม่ได้เหรอฮิโรคิโออ่ะ เดี๋ยวแรงผมจริงๆคือฮิโรคิโอ เดี๋ยว ฝาผายที่ สู้ยอด เทอมศัตรู เนี่ยของผมเลย เดี๋ยว กดอะไรได้ไหมอ่ะ ของผม เดี๋ยวผมจะใช้รหัสนี้ เดี๋ยว โอ้ไม่ แสดงว่า แล้วรหัสนี้ชื่ออะไรจำนวนสเตตทั้งหมด สังหารได้500เนี่ยรหัสผมชัดๆเดี๋ยว อันนี้1อันนี้01/03/2025-01/05 นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ